เรื่องของคุณ อยากทำอะไรก็ทำไปเลย
เออเดี๋ยวก่อนนะพี่คือช่วยเห็นแก่ผมที่มาส่งพวกคุณเถอะนะครับเอ่อช่วยเข็นรถผมไปได้ไหมครับบ้านผมอยู่ไกลมากเลย
นี่มึงเห็นพวกกูสองคนว่างขนาดนั้นเหรอถึงต้องช่วยมึงเข็นรถเนี่ยฮะ
อยากเอามอเตอร์ไซค์กลับบ้านใช่ไหม ผมมีวิธีนะ
จริงเหรอครับ เออ ต้องทำยังไงเหรอครับ ข <coughs> ณะพวกคุณสองคนมานี่ยังต้องให้ผมมาส่งเลย
จ่ายมาสามร้อยเดี๋ยวผมเอารถกลับบ้านให้
เกินไป ลูกสามร้อยวะ
ก็แล้วแต่นะไม่เอาก็ไม่เป็นไรอยู่นี่ต่อไปแล้วกันไปละ
เออ ไหนๆก็ไหนๆละ โอเคครับได้ครับตกลง
จับดีๆนะอย่าให้มันโยก
โห ถึงขั้นจ้างรถกระบะมาขนเลยเหรอวะเนี่ย เฮ้ยอะไรยังไงเราก็จ่ายแค่สามร้อย <laughs>